Listen, bro.
เฮ้ย เดินบนถนนเขาห้ามคุยโทรศัพท์รู้ไหม เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมกับ Mr. Gamer นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาอัดคลิปเล่นเกมโชว์อะไรอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวกันก่อนครับผม โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวโดยว่า เราจะเล่นเกมอะไร เล่นแบบไหน ทำยังไง อะไรยังไง คลิปเป็นยังไง อะไรยังไงนะครับผม โดยรูปแบบคลิปที่ผมจะทำคงจะเป็นแบบ walk through นะฮะ หรือแบบ part นะ เป็นการเล่นเกมแบบดำเนินเรื่องราวไปฮะ จนจบนะครับผม แบ่งเป็น part ๆไปนะฮะ ดูกันไปครับผม ซึ่งเกมที่ผมจะเล่นเนี่ยมีอยู่ 3 เกมฮะ ที่คิดได้อยู่ตอนนี้นะครับผม คือ 1 เกม Far Cry Primal ครับผม ซึ่งผมจะเล่นก่อนเลย แล้วก็ Dark Souls 3 ครับ แล้วก็เกม South Park Stick of Truth นะฮะ อาจจะเก่ากันทั้ง 3 เกมเลย แต่ว่า Dark Souls 3 เนี่ย เป็นเกมที่ต้องใช้ความไม่เครียด <laughs> ใช้ความไม่เครียดของเราในการที่จะเล่นให้จบนะฮะ ด้วยความสามารถ อันนี้ผมอยากจะเล่นมานานมากนะฮะ แล้วก็ Far Cry Primal อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นภาค Far Cry เลยนะ ผมก็อยากลองเล่นเหมือนกันครับผม แล้วก็อีกอันคือ South Park นะที่ผมเลือกมาเล่นเพราะว่าในงาน E3 นะครับผม หรือ E3 อีสานนั่นแหละ ไม่ใช่ <laughs> มีเกม South Park The Buzz Lightyear ฮะ ซึ่งผมอยากเล่นมากเลยฮะ ผมก็ซื้อเกม South Park ไว้ได้ระยะหนึ่งละ แต่ก็เล่นไม่จบสักทีนะ ก็เลยอาศัยจังหวะนี้มาเล่นเลยแล้วกันนะผม โดยอย่างที่รู้กันครับว่าคลิป channel นี้เป็น channel ใหม่นะครับ ยังไงการทำคลิปยังไงก็ต้องอาจจะยังไม่ดีพอบ้างนะครับผม อันนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมด้วยนะครับ แนะนำติชมมาได้ครับ อย่าคำหยาบเยอะก็พอฮะ บางครั้งผมอาจจะหลุดบ้างก็อันนี้ขออภัยด้วยครับผม พยายามจะเก็บให้ได้มากที่สุดครับผม ครับ ยังไงผมก็ต้องขอจบไว้ตอนนี้ตรงนี้ก่อนนะครับ ในการบอกว่าผมจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม จะได้ไม่ต้องงงว่าพี่จะเล่นยังไงกันแน่เนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับผม ยังไงก็แล้วเดี๋ยวเจอกันนะในเกม Far Cry Primal เกมแรก ซึ่งผมจะเล่นก่อนเลยครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบายตัวไม่ขาดเหรอ?